กองกอย เป็นผีป่าชนิดหนึ่ง มีลักษณะรูปร่างไม่เป็นที่ปรากฏแน่ชัด แต่โดยมากจะอธิบายว่า เป็นผีที่มีขาข้างเดียว เคลื่อนที่โดยการกระโดดไปด้วยขาเดียว แต่ส่งเสียงร้องว่า กองกอย กองกอย อันเป็นที่มาของชื่อ แต่บ้างก็ว่ามีปากเป็นท่อเหมือนแมลงวัน หรือเชื่อกันว่ามีหน้าตาคล้ายลิงหรือค่าง บ้างก็เรียกว่าผีโป่ง หรือผีโป่งค่าง สันนิษฐานว่า ความเชื่อเรื่องผีโป่งหรือผีกองกอยคือ ค่างแก่ที่มีหน้าตาน่าเกลียด ไม่สามารถขึ้นต้นไม้ได้ มีความเชื่อในคนบางกลุ่มว่า ถ้าได้ดื่มเลือดค้าง จะทำให้ร่างกายอยู่ยงคงกระพันเป็นอมตะ หรือแม้แต่สัตว์ป่าชนิดอื่น ที่มีลักษณะผิดแปลกไปจากผิดปกติ ก็เชื่อกันว่าเป็นผีกองกอย โดยคำว่ากอย ตามนิยามของพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ได้ให้ความหมายว่า คนพวกหนึ่ง ตัวดำ ผมหยิก อยู่ในแหลมมาลายู เงาะก็เรียก เชื่อว่าผีกองกอยจะดูดเลือดที่หัวแม่เท้าของคนที่เข้าไปเข้าปากข้างแรม วิธีป้องกันคือให้นอนไขว้ขวาเอาไว้ หรือชิดเท้ากันทั้งสองข้าง และอย่านอนเอาขาหรือเท้าออกนอกเต็นท์เป็นอันขาดหลวงปู่แหวนสุจินโน อดีตเจ้าวาดวัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ เคยเล่าว่า มีครั้งหนึ่งท่านไปธุดงค์ในป่าดงดิบ ที่ในแนวเขตแขวงคำม่วง ประเทศลาว พร้อมกับหลวงปู่ตื้อ อาจารธรรมโม ท่านทั้งสองได้เคยผจญไฟกับฝูงผีกองกอยด้วยในเวลากลางคืน โดยผีกองกอยนี้จะมีรูปร่างเหมือนเด็กอายุประมาณ 13-14 ปี มีรูปร่างผอม แต่พุงป่อง ผิวคล้ำ ผมเผ้ารุงรัง จมูกบี้แบน มีอาวุธถือในมือ คล้ายกับหน้าไม้หรือธนูอันเล็กๆ ส่งเสียงร้อง ก้อย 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 พยายามจะเข้ามาทำร้ายท่านทั้งสอง แต่ทว่าท่านได้นั่งสมาธิ และด้วยปาฏิหาริย์พวกผีกองกอยไม่อาจจะทำอะไรท่านได้ และจนถึงรุ่งเช้า ผีกองกอยก็ยอมแพ้ และขอขมาท่าน และได้นิมนต์ท่านทั้งสอง ไปยังที่อาศัยของพวกตน ท่านจึงพบว่าแท้จริงแล้ว ผีกองกอยฝูงนี้คือ คนป่าเผ่าการะแต มีพฤติกรรมล่า และก็ฆ่ามนุษย์ที่ล่วงล้ำไปในถิ่นอาศัยของพวกตน และเอาเนื้อมากินกัน ชาวภูไทที่อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร มีความเชื่อว่า ผีกองกอยเป็นผู้หญิงผมยาวแดง มีใบหน้าเรียวแหลม บ้างก็ว่ามีรูปร่างลักษณะเหมือนลิง แต่มีขนาดเล็กกว่าลิง หรือลิงลมเสียอีก และเชื่อกันว่า ผีกองกอยเป็นผีที่มีครอบครัว บางก็ว่าอาศัยอยู่ในถ้ำหรือโพรงไม้ ออกหากินโดยการจับกินปลาตามห้วยหนองคลองบึงหรือแม่น้ำ บ้างก็ไปขโมยปลาและก็ข้าวของชาวบ้าน อีกทั้งยังเชื่อว่าผีกองกอยชอบเดินถอยหลัง และพูดอะไรตรงข้ามกับความจริงเสมอ อีกทั้งยังเชื่อว่าผีกองกอยมีทรัพย์สินสมบัติสะสมอยู่มาก ซึ่งบางครั้งหากไปพบทรัพย์สินสมบัติ หรือปลาตกอยู่ระหว่างทางในป่า โดยไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของ ห้ามเก็บมา เพราะอาจจะเป็นของผีกองกอย ผีกองกอยจะตามทวงคืน โดยอาจจะทำร้ายมนุษย์ด้วยการควักตับควักไส้ควักพุง มากินเป็นอาหารได้ในเวลาหลับ เช่นเดียวกับผีปอบ ซึ่งผู้ที่ถูกผีกองกอยล้วงเอาอวัยวะภายในไปกินนั้น จะเสียชีวิตเหมือนกับนอนหลับไป เรียกว่าไหลตาย ผีในลักษณะแบบเดียวกับผีกองกอย มีความเชื่อกระจายอยู่ทั่วไป ยังมีในประเทศมาเลเซีย ซึ่งเชื่อกันว่ามีคนเผ่าป่าคนหนึ่ง มีขาข้างเดียว ไม่มีสะบ้าหัวเข่า ที่จีนมีความเชื่อว่า มีปีศาจชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ในภูเขา มีขาเดียว ตัวเล็ก แต่ผมยาว ตาโต หูแหลม และขโมยอาหารหรือสิ่งของของคนเดินทาง เมื่อถึงวันตรุษจีน ก็มักจะเข้ามาอาละวาดในหมู่บ้าน เชื่อว่าผีดิบดูดเลือดของจีน ที่ปรากฏในวรรณกรรมร่วมสมัยในหลายประการ มีลักษณะคล้ายคลึงกับผีกองกอย จนบางครั้งถูกเรียกว่าผีกองกอยก็มี บนเกาะมาดากัสการ์ ในคาบสมุทรอินเดีย ใกล้กับทวีปแอฟริกา มีความเชื่อเรื่องสัตว์ประหลาดที่อยู่ในป่า เรียกกันว่าคาคราโนโล เป็นสัตว์ที่ยืนด้วยสองขาเหมือนมนุษย์ มีขนเต็มตัวสีน้ำตาลแดง ไม่ใส่เสื้อผ้า แต่มีความสูงเพียง 3 ฟุต และมีเท้าที่ กลับหลังเหมือนกับผีกองกอย ตามความเชื่อของชาวภูไทย เชื่อกันว่าสัตว์ดุร้าย สามารถฆ่ามนุษย์ได้ด้วยกรงเล็บ ที่มีอย่างแข็งแรง ด้วยการควักไส้ออกมากิน ส่วนทางฝั่งลาว ชาวลาวได้เล่านิทานที่น่าสนใจเกี่ยวกับผีกองกอยเอาไว้ว่า มีชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเชิงเขา ทำอาชีพจับปลาในแม่น้ำเล็กๆใกล้หมู่บ้าน วันหนึ่ง เขาได้ไปตรวจดูปลาที่ดักไว้ในตาข่ายในตอนเช้ามืด ปรากฏว่า ไม่มีปลาติดสักตัว พอตกเย็น ก็ยังไม่มีปลามาติดเหมือนกัน พอรุ่งเช้าก็ไปดูอีกก็ยังคงไม่มีปลาติดเหมือนเดิม จนผิดปกติ หลังจากที่เดินไปตรวจรอบๆ ได้พบรอยเท้าเล็กๆ คล้ายกับเด็กย่ำอยู่ในพื้นทรายใกล้ๆ เต็มไปหมด ด้วยความสงสัย จึงเข้าไปแกะรอยตามรอยเท้าเหล่านั้น จนถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ในถ้ำแห่งนี้มีผู้หญิงร่างเล็ก ผมสีแดง เท้ากลับด้าน ไปในด้านหลังจนผิดปกติจากคนทั่วไป จึงทำให้มั่นใจว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นผีกองกอยอย่างแน่นอน ด้วยความหวาดกลัว เขาจึงร้องดังขอชีวิต โดยผีกองกอยก็ยื่นเงื่อนไขว่า จะไม่ทำร้ายหากเขายอมเป็นสามี และจะมอบทรัพย์สินมีค่าให้สะสมไว้ในถ้ำทั้งหมด เพียงแค่ชายคนนั้น ทำหน้าที่เฝ้าถ้ำเอาไว้ในขณะที่ผีกองกอยออกไปหากินเท่านั้น หลังจากที่อาศัยอยู่กับผีกองกอยเป็นเวลาหลายวัน เขาเริ่มสังเกตเห็นว่า ผีกองกอยมักจะพูดตรงกันข้ามกับความจริงเสมอ วันใดบอกจะกลับช้า ที่จริงแล้วจะกลับมาเร็วกว่า ผิดปกติ เมื่อจับเคล็ดลับได้แล้ว เมื่อผีกองกอยออกไปหากิน เมื่อไหร่จะกลับมาเร็วหรือช้า ชายคนนั้นรีบกวาดทรัพย์สินในถ้ำเอาใส่ถุงแล้ววิ่งหนี ไม่นานผีกองกอยที่รู้ตัวก็ติดตามมาจนกระทั่งใกล้ทัน เขาได้ออกอุบายแกล้งทำเป็นลม เอาศีรษะซุกเข้าไว้ในโพรงดิน แล้วก็ทำเป็นแน่นิ่งไม่ไหวติง ผีกองกอยตามมาทัน ก็เอาปากงับ ขอร้องให้เขายอมกลับถ้ำ แต่เขาก็ไม่ยอมกลับ ขณะเลยแม้แต่น้อย ผีกองกอยว่าจะหว่านล้อมยังไงในคำหวานเพียงใด เขาก็ยังคงทำเป็นแน่นิ่ง เมื่อผีกองกอยเอามือจี้ไปที่ร่าง ก็ยังคงไม่ไหวติง ประกอบกับมีกลิ่นเหม็นตุๆลอยออกมาจากร่าง และนี่ก็เป็นตำนานของผีกองกอยแต่ละที่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ